การขอพรที่แท้จริง จริงๆแล้วพรพรแปลว่าประเสริฐ จะเกิดขึ้นได้ต้องสร้างด้วยตนเอง การขอพรเป็นจุดเริ่มต้น แต่จะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเอง ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของตนเอง เวลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นั่นแปลว่าการกระทำความดีของเรานั้น มันถึงพร้อมแล้ว เมื่อถึงพร้อม อะไรๆสิ่งที่เป็นอุปกรณ์การช่วยเหลือก็จะตามขึ้นมาเอง จึงเห็นได้ว่าบางคนจึงขอพรได้ผล บางคนก็ขอพรไม่ได้ผล นั่นแหละจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับบุญเขาเอง ถ้าบุญเขามีพอ ต่อให้ไม่ขอพร เขาก็จะสำเร็จ แต่บางคนบุญมีพอ แต่ก็ต้องอาศัยกำลังแรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่สร้างมา ขออุทิศผลบุญให้สำเร็จแก่เทวดาประจำตัว เทพเทวดาพญานาคทั้งหลาย ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล พระอินทร์ พระพรหม ยมยักษ์ เหล่าพญานาคทุกตระกูล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พญายมราช นายนายนิรยบาลทุกๆองค์ ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใด ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญ แห่งการให้ธรรมทานนี้ และการเชิญชวนคนให้ทำความดีนี้ด้วยเทอญ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ